กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เคารพและฮักแพง ทุกทั่วโลกมันนี้ยินดีหับสมสองของแม่ตาพี่น้องยำแรงๆพากันเกียมแล้วพี่น้องสิกินแล้วมาเด้อมาเด้อ อาหารเฮา แซ่บๆนำกันเด้อสุขุสุคน มาเด้อป้ามาเด้อแซ่บๆเด้อป้าเด้อกุ้งใหญ่กุ้งใหญ่ รสชาตินำกันแซ่บๆ มาสุขุสุคน เอฟ ซี ทุกท่านพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อมากินนำกันเด้อหมูกระทะแซ่บๆเด้อ มากินนะเด้อพี่น้องมาเด้อจ้า
สวัสดีพี่น้อง
กินนำกันเด้อแซ่บๆ
สวัสดีปะลุง กินหมูจุ่มแล้วปะลุงเด้อ
แม่น้องขีดนะบ่ได้กินจงไว้ให้น้องขีดแน่ น้องขีดเป็นไปผูกแขนหมูเพิ่น
แม่
วันเกิด ใช้ลูกใช้
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อกินน้ำลูกเด้อ
นั่งลงนั่งลงเลย
แล้วก็ขอบคุณ ป้าหลายๆเด้อที่เลี้ยงหมูจุ่มมื้อนี้ ขอให้ป้าอยู่ดีมีแฮงเด้อป้าเด้อ
สบายดีพี่น้อง
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อที่ support ซื้ออัน
ไปนี่ปะลุง
อัน หมูจุ่มหรือว่าเลี้ยงหมูจุ่มเนาะหมูกระทะ ขอบคุณแม่ต้าเนาะแซ่บๆพี่น้อง นะเอาให้มันเย็นกันลูก
ฮ้อนลูกฮ้อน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 
มาเด้อมาเด้อป้าเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อกินนำกันแซ่บๆ
จ่องจ่อง ขอจ่อง
นอนกินเถอะหนึ่งเนาะ
นี่
ขอให้ป้าอยู่ดีมีแห้งเด้อป้าเด้อ
ร่ำรวยร่ำรวย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บัดนี้ มีแต่โชคแต่ไส้ร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ เฮงๆปังๆ คิดยังทำยังหาเงินหาคำก็ให้ราบรื่นบัดนี้ เฮงๆรวยๆกว่าเก่า เอา ไป
เอามาใส่ยังใส่นี่บ่
เอามาลูกน้ำชุนเจ้าเด้อเอา
แล้ว
โอ้ น้ำเอา น้ำแข็งได้จ้ะ
โอ้ย
เยอะเยอะเยอะขึ้นเลยยัง
เออน้ำแข็งบ่ได้เอามันมาใส่เอาเหยือกนะ
คอยเหยือกแล้ว
อืมมาละ โอ้ตาสุดน้ำแข็ง ไปกินซะ
เอาจ้ะ กำลังเดือดหมอกำลังเดือดด้วย
เอา
หลังมันอีก
เลย
หมอกำลังเดือด แกเอาโชค ลุงย่าปลาลุงนะคะแจ๊
เป็นไง
ลุงย่าปลาลุง
เอ็นตายกินน้ำเลยไหม
อ้าวเอามาให้ได้บาทนี่น้ำแข็ง
เอ็นตายกินน้ำเลยไหมโซ่
จ้ามากินน้ำไว้เอิญพ่อมากินน้ำ
จองมา ตักไปทีละสองสามตัว
มาเด้อตามาเด้อ
อีกทีสองสามตัว
มาเด้อตามเด้อเด้อหมูจุ่มนี่
พอแล้วพอแล้วสัก
หมอกำลังเดือดป้าตัว
โอ้ขี่มัน หายใจขี่มันอยู่นะใคร
หืม โหว่าไปเลยโห
โอ้โหจักขี่กู
กี่กุ้งก็มีบ่นี่ โอ้มันคือตาดีแต่ว่า
มันสิเปียกเลย เราตามมาใส่
นั่นแหละ
ได้ไหมสร้างเคี้ยว
ก้อนมันก็คือง่ายๆแท้
เอาเบื่อตุ่มแล้วก็ยังอ้าว อืม นี่ อืม
อ่า เว้ยอย่าเอามาโชคบ่กิน โชคบ่กินนะ หืม นี่
อืมแห้งข้างใส่
ตัวนี้
สลองปีใหม่
ตัวนี้ของร้านทราย
สลอง หมูกระทะ
มันคือกันอยู่บ่กับตัวนั้น
มา ไปกัน
ผงลูกผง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  ผงโอ้ย
หักตัวไหนเพชรกว่าตัวนี้บอกเพชรหรอก
มาเห็นไหม
มาทางพี่ลูกมาทางพี่มา
นั่นน่ะของโชคนะ
มาทางแม่
ข้างหลังนะ
อืม โลกจะกินมาหนำเขียวนะมา
สวัสดีพี่น้อง
เนี่ยมาถ้วยมา
โอเคให้นี่
นี่ มันถ้วยน้อย
สวยเฮาถ้าเขาขึ้น อ่ะ
ได้แล้วเดิน ฮะ กินกุ้งเออเดี๋ยวมันสุกก่อน
โอ้ยโชคบ่กินดอกกุ้งเนี่ย
เดี๋ยวลองก่อน
โชคสมาสิกินกุ้ง
เอาไป บ่อะไรพี่น้องเอ้ยตัวนี้นะ
โอ้ย
พอหอมปากหอมคอ
นะเขียวลูก
เพราะเบิดแล้วอันนั้นนะมันดีลงแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยเบิดบ่
ผ่าแต่รถดีอยู่ห้าน
โอ้ยบ่ได้กินดอกมัน
อืม
บัวสวรรค์
อืม
หัวควันอีก
เอาเลย มา
อืม
โอ้ยบันนอกเลย <laughs> แกงทานนี่บ่ได้บ่ได้กิน
อืม โศกเป่า
อุ้ย เอาสนิบ่ เอาของเจ้าก่อน
โศกกินอยู่บ่กุ้งโศกนี่
ฮะ
เอาไปด้วยอืม
เขาบ่ติ
มาแล้ว
เนี่ยบ่ว่าเขา
เอาเอาแม่ขอยังกะมา
จะบ่เอาบ่ซะ
ยายกินยังสะ
จะบ่เอาบ่ซะ
ปิ้งซีนให้
ยายกินปิ้งซีน ยายบอกกินน้ำได้ยาย
ยายบ่มักพันนี่
ตัวนี้ออกหวาน
บ่ บ่ได้แซ่บตัวนั้น
แต่บ่แซ่บตัวนี้แซ่บกว่า
เอาตัวใดแซ่บ
นะ
คำว่าตัวนี้
เอาตัวแดงนะ
อืม
ตัวนี้มันเป็นหวานหวานหมูๆจังได๋
มันมันบมันบ่เผ็ด
ให้มันเบิดจะเอาลงอะไร
อืม มันบ่แซ่บ
สุกก่อน
กุ้งนี่
หวาน
เอากุ้งลงให้มาหน่อยก่อน
เอามา
เอาลงหลายเลย
อืม
โชคก็ยังได้จอกบาท
พี่มาหาคน
อืม
พวกนั้น
แล้วออกแล้วไปเนี่ยมาเอา
สีส้มสีสีแดง
แล้วกูจะไปเอาให้จอกนะ
นี่แม่มีอยู่จอกนี่
จะพาลง
จอกแดงให้มัน
สีเหลือง
แล้ว
เอามาจับมือนะ
ฮะ
เอามา
สีแดงสีแดง
สีแดง
นี่เอา
เอาจับให้เลย
บ่เอาจอกแก้วนะไปให้ลุงดอนถูไป
เราไม่กิน
เจ้ามาขึ้น
อืม
นับไป
แซ่บไปลงเลยอ่าก็
โอ้นอนกินเปียบัดคำมาบัดจะกินได้เฉย
สีสีเขียว
ไปใช้ลูก
หาเรื่องกิน
เนี่ยอ่าเนี่ยกุ้ง
ยัง
อืมกุ้งกิโล
มาพี่ลูกมาพี่
นี่
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ ไปให้ลูกพี่เอาขี่กุ้งออกให้
เนี่ยคอยผัดอยู่อยู่คนละหมอหักถ้วยผัดยืนมา
ลูกพี่
มันตัวนี้บ่พอจะเถื่อบ่
หาลูกพี่เอาขี่กุ้งออกให้
จ้องจ้องขอจ้องแหน่
เจ้าคืออะไรอันอยู่
แม่เอาออกให้เด้อบัดนี้เด้อไป
ขอจ้องตักให้นายเพิ่น
น่ะบ่เย็นบ่มี
นี่เอาตกอ่ะ
ไม่ใช่
มา
ต้อง
อืมต่อ
เบิ่งลูกเบิ่งนะพ่อ
ต้องบ่ ต้องเงินไป
เอา
เอาเล่นนี่จะเอาให้
น่ะน่ะจูน่ะจะ
ไปทาง
เลยน่ะมันนั่น
ยังนี่นะ
เจ้าเลย
ไปหา
กิน อันทุกแล้ว มันกินน่ะ
โอเค
คือบ่มีถั่วถั่วไปทางไหนเบิดจ้ะ
สวย
เรามักถ้วยต่างหาก
ได้แล้ว
เออ
บ่
เออ
พิเศษเด้อตัวนี้
ใส่ยังสิบ่กุ้ง
หืม
ใส่ยัง
เรียนมาลูกนี่
เนี่ยลูกนี้ใช่จ้ะ
กำลังมา
คือบ่เอามากิน
มาเหาะ
ห้องเป็น
เขาเอาไปอันใส่ตำมาแม่ ลวกแล้วก็ไปยำใส่ตำ
มากินไปแต่
ตำข้าวปุ้นตำ
โอ้
อยากกินน้ำกินน้ำไม่ไหว
โอ้ย เลย
เอามากินเอาให้
ไหวไหวไหวยังหอดลูกยังหอด
นี่นะเขาเจ้าเขาเจ้าตูดมือเอาแล้วเขากินไป
โอ้ลูกเจ้าลาวผมมักแต่กุ้งอย่างเดียวบาทเนี่ย
ได้
จ้องนี่นะ
พักพักกินแล้วตักมันมันลวกมัน
มันจ้องเห็นไหมมันจะมาฮอด
แล้วก็ผักกินแต่ผักทำไม
ลงหน่อยแล้วเออนี่เด้นี่ไม่เอาให้อยู่นี่ นี่ไม่เอาให้อยู่กุ้ง นี่นี่นี่เฮ็ดนี่มามาเอาเอาเอา อืม เอา เอา มามามา อืมมากินนี่นี่นี่มาโอ้โหให้กระแตก พี่พี่พี่ โอ้ย
เยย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 อย่าเด้อนี่นี่วงแตกแล้วเนี่ยนี่นะ
องแตกแล้วขนาด
เอายันบ่ทันใจปานนั้นยังนั่งเผาเขาเถื่อมันอยู่ ผ่านลงไปเจ้า
เอาเอาหน่อยกันเอาหลายเลย
อย่าง กูนะ
ลงมาหน่อยเลยมาสวยมาบ้าเอาให้กิน นั่นใช่ น้ำมัน
ไป
อันนี้คือตัวของตัว อันนี้แหละ
ไหน
แม่นบอก ของเราหรือของเป็นไหนนะ
นี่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 
คือว่าของเราคือแบบ เราลืมเลยเอาของเรา
อ่าเนี่ย ขาดคำมันเอื้อมนะนะ
แซ่บปะโจ้ ไปตายกินน้ำได้ไหม
เอากิน
ไปตายกินน้ำ มา
เอากระตุกบ่ เอาละ
อ่ะ
เอาละ
แม่จอกแม่เลย
นี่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  กุ้งอย่างกับป้ากุ้ง
เอาละ สุกก่อน
ลูกพระลาคนกินกุ้งเหลือแต่หัวบำ
มาหัวใจแหลมมือจัก
ปากกิน มีสามพันหรือสี่พันหรือบ่
นั่น
ฮะ
เอ่อ
มาตั้งเอาเรื่อง
แล้วนี่เพราะว่างานวันเกิดต่อพี่น้องเอ้ย งานวันเกิดครับจัดผาอยู่
มันเกิดจริง
บอกเบิร์ดทุกคน
กินยังอัน
โอ้
อืมโซกหน่อยไปแล้ว
ยัง
ลบลบลบเลย
เอาไป
ชุกไปกับแม่มันก็พอแล้วเนาะ
ยายไปแล้ว
ไปแล้วมาแล้ว
เออเออเอออันนี้
กี่ดูนะ
ฉันชอบกินอันนี้
ได้ว่ากูไปกินหากะย่ามาสั่งกูจะไปกินงานวันเกิดกัน
ไปยังไง
สัตว์ไปข้าวหนึ่งมาไวๆว่า ว่าท่านเฮ็ดกิน
ไปไปเห็นจังสัน
นะ
ทุกคนเห็นมาก่อน
มันมืดเขามืดเขาเลยโตสิบ่เห็นหุ่ง
โอ้บ้านเฮาบ่มีไผผ้าแล้วว่าบ่อยากเห็นหง ฮะ โอ้แล้วกันซื้อกุ้งมาบ่ได้กินมีแต่โชคกิน
เพื่อนน่ะเพื่อ ใครประตูไว้บอกเพื่อนน่ะ
มันยังฮอดบ่
ลุกลุกโชคไหม
อีเน็ตออกอีคิดออกบ่ได้อัดประตูแล้ว
สวกน้อยยังฮ้อนเลย แซ่บๆพี่น้องเอ้ย แซ่บป้าแซ่บ สำหรับคลิปนี้แม่ต้าสิได้ลาแล้วเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้องก็สบายดีสุขุสุขคนเด้อ